สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสินค้ามานำเสนออีกแล้ว เป็นคาบูนะครับผมเป็นของรถรุ่น Yamaha TZM TZR ใส่ด้วยกันนะครับผม อันนี้เป็นงาน Make in ไต้หวันนะครับผมนี่จะได้เป็นกล่องแบบนี้ไปเลยนะครับผมนี่ Make in ไต้หวันนะครับ นี่งานอย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับ Make in ไต้หวันนี่ครับ TZM TZR ใส่ด้วยกันนะครับผมนี่ไปดูเนื้องานก่อนเลยนะครับผมนี่ก็จะได้ไปประมาณนี้ครับนี่ นี่ครับผม เป็นคาบูเดิมนะครับผม คาบูเดิมติดรถเลยนะครับ นี่ ก็จะมีโลโก้ทองๆแบบนี้ แล้วก็จะมี สกรีนตรงนี้นะครับผมนี่ยิงบาร์โค้ดตรงนี้นะครับผมเขียนว่า Make in ไต้หวันนะครับผมนี่ครับ เนื้องานก็สวยอยู่นะครับผมนี่ครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับผมนี่ Make in ไต้หวันคาบูเดิม TZM TZR ใส่ได้ด้วยกัน ส่วนราคาก็ปกติก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับผม แต่จะขายในราคา เก้าร้อย แปดสิบ บาทนะครับผมนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ปกติ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มีหลายราคาแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แต่เราไม่ขายเราขาย เก้าร้อยแปดสิบ นะครับผม ของมีจำกัดนะครับ เป้ารีบกดไลค์กดรีบกดติดตามแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ